สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปแล้วนะครับ วันนี้ก็พาชม Accord G แปด ดำดำดุดุอีกสักลำนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณน้องตูนเจ้าของรถนะครับ เห็นทะเบียนกรุงเทพแต่จริงๆมาจากพิษณุโลกนะครับ น้องเขาก็มาทำกับเราเรื่อยๆนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มาใส่ชุดใหญ่ ไปแล้วหนึ่งชุด พอ รู้สึกเบื่อๆก็ แวะมาหากัน อีกแล้วครับ รอบนี้ก็มาเปลี่ยน ตัวชุดกันชนหน้านะครับ กับสเกิร์ตข้างไป พร้อมกับใส่ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายเพิ่มเข้าไปด้วย มา up look ใหม่ให้ดูเป็น จี สิบ สไตล์นะครับ เน้นธีม สีดำนะครับ ดำดุครับ สวยงามไปอีกแบบครับ มาเพื่อนๆ ชมกัน ใกล้ๆสักหน่อย ตัวไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ มีตัว Daylight ในตัว เหมือนรถรุ่นใหม่ๆแล้ว แล้วก็ส่วนตัวชุดแต่งด้านล่างก็จะมี Daylight ให้ด้วย แล้วก็ เสริมมิติด้านล่าง ด้วย Diffuser อีกชิ้นหนึ่งครับ ตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังในตัวนะครับ แล้วก็ในชุดในเซ็ตก็จะมีคิ้วไฟหน้าให้ด้วยสำหรับชุดนี้ ตัวสเกิร์ตข้าง อ่าก็ ไล่เลื้อยไปแล้วก็มี คีบกระดกขึ้นด้านท้ายให้มันดูมีมิติเก๋ๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ แต่สเกิร์ตข้างเนี่ย เป็นของ ชุดแต่งทรง จี ที อาร์ นะครับ น้องเขาเลือกผสมเอา เพราะว่าถ้าเกิดมาที่นี่แล้วเนี่ย เราจะให้เลือกได้ตามใจนะครับ แต่ว่าเราก็จะช่วยกันดูด้วยครับ ว่าเลือกแล้วมันผสมกันแล้วมันสวยมันลงตัวดีไหมอะไรยังไง ถ้าสิ่งที่ลูกค้าเลือกแล้วมันดูสวยดูโอเค เราก็จะจัดให้ตามนั้นเลย แต่ถ้าเกิดบางชุดมันดูบางจุดบางมุมไม่ค่อยเข้ากัน เราก็แนะนำแล้วก็จะค่อยๆบอก ช่วยกันดูช่วยกัน เซต ให้มันลงตัว ครับ อันนี้เดี๋ยว น้องก็คงจะไปเพิ่มล้ออีกสักชุดครับ แล้วถ้ากดโหลดอีกสักนิดนึง โหก็หล่อเท่อีกเยอะเลย แต่ถ้าว่าจะใช้งานก็ใช้ทรงอยู่ประมาณนี้ก็ งามแล้วครับ ธีมดำมันก็สวยนะ ดูดุไปอีกแบบ ดูเข้มๆ ดูลุคแบบโหดๆดี แต่ตัว จี สิบ หน้ามันจะออกหวานๆนิดนึง หล่อไปอีกแบบครับ ไฟท้าย เออไฟหน้าโอเคเดี๋ยวพาไปดูไฟท้ายที สวยครับงาน อย่างดีเลยแหละ เดี๋ยวพาไปดูไฟท้ายเป็นแบบสโมก อย่างที่บอกเน้นธีมดำ นี่ครับเป็นสีสโมก ดูลงตัว แต่กันชนท้ายนี่ยังเป็นของเดิมของรอบที่แล้ว น้องก็ยังชอบอยู่ ข้างล่างจะมีตัดทูโทนเป็นสีเทาหน่อยเดี๋ยวค่อยไปเก็บกันทีหลังอีกทีหนึ่ง ไฟท้ายเห็นเป็นสโมกงี้แต่ว่าเวลาที่เปิดไฟแล้วก็สีตามกฎหมายนะครับ ก็จะเป็นหรี่แดงเบรกแดง เลี้ยวเหลืองถอยขาว เปิดไฟหรี่ให้หน่อย อ่านะครับพอเปิดไฟหรี่แล้วมันก็จะ เป็นแบบนี้ สวยครับคันนี้ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับไว้ให้ เพื่อนๆได้ ชมเล่นๆกัน แล้วก็ ตัวราคานะครับ เดี๋ยวจะแจ้งคร่าวๆไว้อย่างไฟท้ายตัว บี เอ็ม Style ชุดนี้นะครับก็ขายอยู่ชุดละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วก็ ตัวกันชนหน้า จี สิบ นะครับ รวมคิ้วไฟหน้า รวมไฟ daylight นะครับรวมไฟ daylight ตัวนี้แล้วก็รวมกระจังในตัว แล้วก็รวม diffuser ใต้กันชนล่างนี้นะครับชุดละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมทำสี ไฟหน้านะครับ แอล อี ดี แบบ จี สิบ สไตล์ก็คู่ละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แล้วก็สเกิร์ตข้างนะครับ คู่ละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมทำสีนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัด อยากจะได้ เป็นงานดิบไปทำกันเองก็สั่งได้นะครับตัวงานดิบราคาก็จะถูกลงไปนะครับตรงนั้นก็เดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ นะครับ หรือก็ทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับ at sign Ninto นะครับ ตัวแอดกลมๆนะครับ A ตัวตัว A กลมกลมอะครับ ตัวแอดแล้วก็ N I N T O แอด Ninto อะครับ ตามโลโก้ตรงนั้นนะครับ มีมีแอดข้างหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทาง Facebook ก็เป็น Ninto Trust Shop ชุดแต่งรถยนต์ที่ตรงใจคุณนะครับ อ่าลองทักทายกันมานะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากสำนักเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับ